สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่แปลงนาโคกนะครับ ซึ่งกำลัง ยุ่งนะครับ แล้วก็ ทำงานวนอยู่กับการ ทำนานะครับ นี่ก็ ทำนามาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็มีต้นข้าวเริ่มงอกแล้วนะครับ แต่ว่า น้ำนะครับ น้ำก็ยัง น้ำฝนนะครับ ยังตกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตกหนักนะครับ แต่ว่าระยะเวลาในการตกก็สั้นๆอยู่นะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับ ผมก็เตรียม ที่จะ เก็บน้ำนะครับ ก็เลยต้องสูบน้ำ ออกจากบ่อ ลูกที่รองรับน้ำจากแปลงนา ของ พื้นที่ข้างเคียงนะครับ ออกมา ใส่ในไหนานะครับ ใส่ในนา นะครับ ตอนนี้ก็สูบมาได้ประมาณ 2 วันแล้วนะครับ อันนี้ก็สูบฝั่งนี้สูบเกือบหมดแล้วนะครับ คือ นาไหนี้นะครับ ผมสูบออกจาก นาไหนั้นนะครับ ที่น้ำท่วมอยู่นะครับ เนื่องจากว่าฝนตกแล้วน้ำท่วมก็เลยยังไม่ได้ทำนานะครับ มีเหลืออยู่ไหเดียวนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าน้ำมันขังนะครับ เมื่อวานก็สูบเข้าไหนี้นะครับ จนไหนี้เกือบเต็มแล้วนะครับ ส่วน ไหนี้นะครับสองไหนี้ผมใช้เครื่อง ปั๊มน้ำนะครับ ปีนี้ผมซื้อปั๊ม 4 นิ้วมาแล้วนะครับ เป็นปั๊มน้ำ4 นิ้วนะครับ เป็นปั๊มหัวกะโหลก นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ สูบน้ำได้ไกลนะครับ สูบน้ำได้ประมาณ เกือบเกือบกิโลครับ แต่ว่า ซื้อท่อสูบน้ำมาแค่ 75 เมตรนะครับ ก็ซื้อมา 3 ท่อนนะครับ ท่อนละ 25 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไป 2 ท่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาลงที่ไหตรงนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่ก็ บ่อลูกแรกนะครับ บ่อลูกแรกกำลังสูบอยู่นะครับ ซึ่งน้ำหมดไปแล้วครึ่งบ่อนะครับ น้ำลดลงไปแล้วครึ่งบ่อ นะครับ เดี๋ยว พอไหนี้เต็มนะครับ พอไหนี้เริ่มได้ระดับน้ำเริ่มดีขึ้น หมายถึงดีขึ้นยังไงก็คือจะไม่เห็นสันที่มันสูงสูงนั่นนะครับ ก็จะหยุดนะครับ แล้วก็จะลากสาย ไปอีกไหหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นไหนั้นนะครับ แล้วก็ ดูน้ำอีกทีครับ ถ้าเกิดน้ำมันลดนะครับ น้ำมันลดเยอะก็จะเปลี่ยน โยกนะครับ จะย้ายเครื่องนะครับ เครื่องปั๊มที่อยู่ตรงนั้น นะครับ บ่อลูกต่อไปก็เป็นลูกนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นลูกที่จะสูบน้ำต่อ นะครับ นี่ก็ ระยะทางในการส่งน้ำก็ 50 เมตรนะครับ ระยะทาง 50 เมตร ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะครับสำหรับท่อ4นิ้ว นะครับ ตอนแรกผมซื้อ4นิ้วผมกลัวว่า หนึ่งละเราแบกสายไม่ไหวนะครับ เพราะเราต้องใช้กำลังคนในการแบกนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ แรงของเครื่องสูบน้ำนะครับ ซึ่งเราใช้รถไถ ตอนนี้ต้องใช้รถไถเดินตามนะครับ ในการเป็นต้นกำลังนะครับ เพราะว่า มันมี 9.5 แรงนะครับ เครื่องสูบน้ำธรรมดาที่ผมใช้อยู่มันใช้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า มันต้องใช้แรงในการสูบน้ำเยอะขึ้นนะครับ จากเดิมที่เป็น2นิ้วตอนนี้ก็เป็น4นิ้วนะครับ ซึ่ง ปริมาตรน้ำแล้วก็น้ำหนักก็4เท่าตัวนะครับ นี่ครับ สูบไป2วันนะครับ น้ำลดไปขนาดนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ เตรียมไว้รองรับน้ำที่จะ ไหลเข้ามาในแปลงนะครับ ไหลเข้ามาแล้วก็พักก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งไหนาอีก ไหเดียวที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ เพราะว่า มันน้ำมันท่วมนะครับฝนตกแล้วน้ำมันท่วมนะครับ น้ำหลากมาจากแปลงชาวบ้านนะครับเขาดูดน้ำทิ้งนะครับ มันก็เลย มาท่วมหลากมาท่วมไหนี้นะครับ แล้วก็น้ำในบ่อของในสระของผม2ลูกก็เต็มเลยนะครับ ทีนี้ก็เลยต้องใช้วิธีดูดออกนะครับ ทีนี้เมื่อวานก็รถไถลงไปไถนะครับ ปรากฏว่ารถไถ ตัวเกียร์นะครับ ตัวเกียร์ที่ซ่อมไปวันก่อนนะครับ ใช้งานได้แค่ระยะสั้นๆเองนะครับ ก็คือไถไปได้แค่18ไร่นะครับ พร้อมกับคาดอีก18ไร่นะครับ มันก็มีอาการกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็เข้าใจว่ามันคงจะซ่อมแล้วไม่ทนนะครับ ก็กำลังหาวิธีก็คือจะแก้ยังไงครับ เดี๋ยว อาจจะต้อง เปลี่ยนร้านนะครับ เปลี่ยนร้านหรือว่า กลึงเงานะครับ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับ ซึ่ง จะคิดว่าคือ รอบที่แล้วเนี่ยซ่อมแค่ ไปกลึงแกนของเฟืองเกียร์นะครับ ให้มันกระชับขึ้นนะครับ แต่ว่า ไม่ได้กลึงเพลา ไอตัวบูททองเหลืองนะครับ ปกตินี่ผมกล่าวว่าผมจะกลึงบูททองเหลือง แต่ปรากฏว่าบูททองเหลืองทางร้านก็ไม่มีนะครับ ก็เลยไม่สามารถกลึงบูทได้นะครับ ก็เลย กลึงมาแค่ตัวเพลานะครับ ให้ขยายเพลาขึ้นมาให้มัน แนบสนิทกับบูททองเหลืองให้มันฟิตนะครับ ปรากฏว่า บูททองเหลืองมันสึกไม่เท่ากันนะครับ ตัวเกียร์1กับเกียร์2เกียร์2เนี่ยมันสึกมากกว่าเกียร์1นะครับ ก็เลย มันไม่เท่ากันนะครับ พอไม่เท่ากันมันก็เลยมีอาการเหมือนเดิมนะครับ ก็เลย พอลงดินหนักๆอย่างดินแบบนี้ครับ รถมันก็เลยมีอาการเหมือนเดิมนะครับคือเกียร์มัน เขาเรียกอะไรมันครูดนะครับมันดังคลืดคลืดนะครับ แล้วมันก็ไม่เดินนะครับ ก็เกือบจะอยู่ในน้ำนะครับประมาณ เมื่อวานน้ำไม่ได้อยู่ระดับนี้นะครับ น้ำอยู่ขึ้นกว่านี้ประมาณ 25 เซนนะครับ ประมาณฟุตหนึ่งนะครับนี่ก็ดูดออกเกือบหมดแล้ว นะครับ แล้วทีนี้ผมก็ไม่กล้าทิ้งเครื่องไว้กลางคืนนะครับเพราะมันอยู่ใกล้ถนนนะครับ ผมก็เลยยกเครื่องกลับนะครับ แล้วประกอบกับเครื่องตัวที่เอามาสูบน้ำไม่ใช่เครื่องตัวนู้นนะครับ ไม่ใช่เครื่องตัวนู้น เป็นเครื่องของพ่อตานะครับ ซึ่งกินน้ำมันมากเลยครับ หมดน้ำมันไป100 กว่าบาทนะครับ สูบแค่ไหนี้ไหเดียวนะครับ ลงมาใส่น้ำตรงนี้นะ ผมปีนี้ไอ้วันนี้ผมก็เลยไม่เอามานะครับ <laughs> ผมก็เลยไม่เอามา ก็ปล่อยให้มันแห้งนะครับ แล้วเดี๋ยว คือถ้าเกิดแห้งไม่แห้งยังไง ถ้าเกิดรถไถมันยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ ผมก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้อยู่ดีครับ ตอนนี้ก็เลย มุ่งประเด็นไปเรื่องของซ่อมรถไถก่อนนะครับ แล้วก็สูบน้ำ ในระหว่างที่เอาเครื่องของรถสูบน้ำนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแกะเฟืองเกียร์นะครับ ออกมาไปซ่อมนะครับ เพราะว่ารถมันไม่ได้เดินไปไหนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เลยเดินตอนนี้เดินมาเอา สายส่งน้ำนะครับ เพื่อที่จะต่อ เอาไปต่อกับตรงสายเส้นนู้นนะครับ ที่จะลากยาวไปอีกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณไม่เกินชั่วโมงครับ ไหนั้นจะเต็มนะครับ ประมาณ ไม่เกิน 40 นาทีแล้วครับ เพราะว่าปั๊ม4 นิ้วมันดูดเร็วนะครับ มันดูดแป๊บเดียวเองนะครับสองไหนี้ผมใช้เวลาสูบนะครับไหละชั่วโมงนะครับ เต็มแล้วนะครับ มันไหนู้นก็ไม่น่าจะนาน นะครับ ก็แป๊บเดียวก็คงจะเต็ม นะครับ ส่วนไหนี้นะครับไหนี้ที่จริงก็ควรจะ สูบน้ำให้เต็มนะครับ แต่ผมคิดว่า ยังทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไง หญ้ามันก็เยอะอยู่แล้วนะครับไหนี้ เนื่องจากว่าปีนี้มันฆ่าหญ้าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการฆ่าหญ้าไม่ได้ไหฝั่งนี้จะลำบากมากนะครับ เพราะหญ้ามันเยอะ นะครับ เดี๋ยวผมจะ <coughs> ไปสูบ ใส่ไหฝั่งนู้นก่อนนะครับ เนื่องจากว่า หญ้ามันยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ฝั่งนี้หญ้ามันขึ้นแล้วนะครับ ยังไงก็ฆ่าไม่ได้นะครับ ส่วนฝั่งนู้นหญ้ามันยังไม่ขึ้นนะครับ มันเพิ่งปลีออกนะครับ ปลีเมล็ดออกนะเพราะฉะนั้นถ้าเราสูบน้ำขังทันเนี่ย มันก็จะฆ่าหญ้าไปได้ในตัวไม่ต้องใช้ ยาฆ่าหญ้านะครับ ไม่ต้องใช้สารเคมีนะ เพราะฉะนั้นก็เลยเล็งไปว่าเดี๋ยวจะสูบน้ำฝั่งนู้นให้เต็มก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาสูบน้ำฝั่งนี้เป็นอันสุดท้ายเนื่องจากว่าไหนี้เนี่ยสูบยังไงก็ฆ่าหญ้าไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าหญ้า มันดีดตัวขึ้นเหนือน้ำไปแล้วนะครับ โอเคครับนั้นเดี๋ยว ผมขออนุญาตทำงานก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ แล้วก็ผมหนีกลับบ้านไประยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ กำลังหย่อนท่อนะครับ หย่อนท่อ ดูดน้ำนะครับ เพื่อที่จะย้าย เครื่อง สูบน้ำนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวจะไปโยกนะครับบ่อลูกนั้นเป็นบ่อที่เราดูดกันเมื่อตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องย้ายเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูด ตรงนี้ต่อนะครับ นี่ก็ ท่อส่งน้ำนะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ เดินท่อส่งน้ำไปนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บท่อส่งน้ำนะครับ เพื่อที่จะย้ายบ่อไปแล้วนะครับ หมาเยอะนะครับ <laughs> ไม่ใช่หมาเจ้าของนะครับ นี่ก็ เครื่องนะครับ นี่ก็น้ำนะครับ น้ำที่ดูดออกไปนะครับ ดูดออกไม่หมดนะครับ ยังเหลืออีกประมาณ1 เมตรนะครับ ความลึก1 เมตร เพราะว่าเผื่อเอาไว้ให้ปลาด้วยนะครับ ทีนี้ก็ดูดไปลงไปประมาณ2 เมตรนิดๆนะครับ นี่เป็นบ่อจิ๋วนะครับ ของพัฒนาที่ดินนะครับ นี่ก็เดี๋ยวเรามา เลื่อนรถนะครับ ตอนนี้เราก็เลื่อนรถกัน พอดีเอาน้ำมัน เครื่อง นะครับ มาเติมด้วยนะครับ เพราะว่า น้ำมันเครื่องของไอ้รถคันนี้ไอ้ ปะเก็นมัน รั่วนะครับ มันซึมนะครับ อายุอานามก็หลายปีแล้วนะครับ มันไม่ได้ซึมตรงไหน มันซึมตรงวาล์วตรงนี้ครับ ตรงวาล์ว กาวาน่านะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของโอลิงมัน หมดอายุหมดสภาพนะครับ ก็เลยต้อง ใช้วิธีเติมน้ำมันเครื่องไปก่อนนะครับ โอเค นั้นก็คลิปนี้ผมขออนุญาต จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว <coughs> มาเจอกันใน คลิปต่อๆไป นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เลื่อนรถก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวต้องกลับไปเอางัวอีกครับ ตอนนี้5 โมงแล้วนะครับ ไม่ทัน นะครับ นั้นผมขออนุญาตจบคลิปไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน ในคลิปต่อไป นะครับ สวัสดีครับ